มาบินหาเลย น่าจะอยู่ไม่ไกลหรอกนะ เอาล่ะ เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมีพีระมิดใน Nether ด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ผมปาร์ค killer เกม Minecraft นั่นเองนะครับ และตอนนี้กับซีรีส์ Minecraft Challenge นั่นเองครับผมก็Minecraft Challenge ในวันนี้นะครับผม พวก dungeon เนี่ยมันจะแบบ spawn ไปทั่วเลยนะครับผม ซึ่งเนี่ยตรงหน้าผมนี่คือEnd City นะครับผม <laughs> มีให้ปล้นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็มาตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ไหนดูซิประตูตรงนี้จะมีอะไรให้เรานะครับผม เอาล่ะ มี pickaxe ก็ยังดีนะครับผม แล้วก็ชุดเกราะนิดหน่อยนะครับ <laughs> ใส่หมวกไปละกันนะครับผม เอาล่ะ เสร็จแล้วผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยปล้นเลยดีไหมหรือตัดต้นไม้สักต้นก่อนดี ผมคิดว่าตัดต้นไม้สักต้นก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมมา เดี๋ยวเราลองไปสำรวจ เฮ้ยเดี๋ยวมี shulker ด้วยเหรอ เฮ้ย ตอนแรกนึกว่า shulker มันจะไม่อยู่เนี่ยโอเค ตอนนี้บินได้แล้วครับ <laughs> ผมจะบินขึ้นไปเลยแล้วกันเจ็บด้วยครับจังหวะนี้อุ้ยมี shulker แบบนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับอ่ะผมบุกเข้ามาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เข้ามาครับเข้ามา โอเคเฮ้ย shulker ใจเย็นเด้อ นี่ผมบุกเข้ามาอย่างนี้เลยครับ เอาล่ะมา <laughs> บินได้อีกรอบแล้วนะครับผม มาขึ้นไปเลยแล้วกัน โอ้ตก <laughs> เฮ้ยลำบากเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะมาเก็บของแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยผมจะขึ้นไปถึงไหมเนี่ย ผมว่าผมต้องใช้วิธีอื่นแหละ มันลำบากเกินไปครับ ลงมาก่อนละกัน ไหนมีที่อื่นให้สำรวจก่อนไหม <laughs> รู้สึกตอนนี้ของยังไม่ค่อยพร้อมเลยครับ มีหมู่บ้านนะครับผม น่าจะไปปล้นอะไรได้มั่งนะ ตอนนี้คือแบบยังไม่พร้อมสู้กับพวก shulker นะครับผม เฮ้ยมีปราสาทนี้ครับผม ไม่ใช่ปราสาทดิป้อมปราการ bastion นะครับโห มีไอ้เจ้าพวก piglin ด้วยนะครับผม เอาไงดีนะ จะตายหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย แต่ว่านี่ครับผม นี่กลายเป็น pig ซอมบี้แล้วนะครับผมก็ลุยได้นะครับ แล้วเราก็ปล้นของแบบสบายๆเลยนะครับ นี่มามีเหล็กมีดาบอะไรด้วยนะครับผม ถ้าเป็นอยู่ที่ Nether นี่น่าจะลำบากนะ เพราะแบบเราคงโดนลุมอะนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยไม่เป็นไรนะครับปึ๊บมีเหล็กซิ ดาบลูกธนูนะครับ เอาล่ะ มีอะไรเอามาให้หมดครับผมจังหวะนี้ปล้นของครับ เหมือนใต้ดินมันจะมีทางอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวขอสำรวจแป๊บนึง ว่าเนี่ย <laughs> มันมีทางอะไรด้วยอ่ะ เอาล่ะ มีกล่องข้างในอีกนะครับ นี่มีที่ขุดดินแบบว่าเพชรนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห skeleton ก็ว่าตัวอะไรมันยิง แต่ตอนนี้เนี่ยผมมีดาบเทพอยู่ครับ นี่ smite V ครับโหโคตรโหดเลยนะ แต่เดี๋ยวกินแอปเปิลทองก่อน ไม่งั้นได้ตายแน่ฮะ แล้วก็ตรงนี้นี่อ๋อมันเชื่อมต่อกับเหมืองด้วยนี่หว่านะครับผมไปดูเด้มีอะไรอีกไปปล้นให้หมดอุ้ยตรงนี้มีบล็อกทองด้วยอ่ะ เอ้ยแต่ผมใช้ที่ขุดทองขุดได้ป่าวะ <laughs> บล็อกทองเนี่ยไม่แน่ใจอ่ะ เพราะที่ขุดทองมันก็เหมือนแบบไม้อ่ะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ้าวแล้วไม้ผมไปไหนวะ ผมไม่ได้เก็บมาเหรออ่ะเดี๋ยวลองขุดดูแล้วกันได้ป่าวะ เฮ้ยกลัวมันไม่ได้เนี่ย ไม้ก็ยังไม่มี ผมจะไม่เสี่ยงแล้วกัน เฮ้ยนี่ไงตรงนี้เรามีไม้อยู่นะครับผม <laughs> เจอเป็นเหมืองร้างพอดีเลยอ่ะ เอาละฮะ <laughs> ถือว่าเป็นโชคดีของเราละกันนะครับผม มาทำอุปกรณ์เหล็กซะหน่อยสิ เอาเป็นที่ขุดนะครับผม แล้วก็อะไรดีวะ ขวานไหมนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเกราะนะครับผม <laughs> ควรจะต้องมีเลยนะครับ ไม่มีไม่ได้ ไม่งั้นตายแน่ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ใส่ไปก่อนแล้วกันอู้ของเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยผมหาอะไรเพิ่มดีป่าวะ น่าจะมีแบบเพชรอะไรอย่างงี้เปล่า หรือไม่มีวะ ตรงนี้ทองนี่ก็มีทองเยอะเหมือนกันนะผมจะขุดไปเผาดีไหมเนี่ยแต่ผมขี้เกียจเผาอ่ะโอเคไม่เป็นไร <laughs> ขุดไปก่อนแล้วกันครับเอาล่ะโอ้โหเจอเพชรด้วยนะครับวันนี้มันโชคดีเหมือนกันนะเนี่ยต่อไปเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวนะ1บล็อกปะเนี่ยโอ้โหได้เพชรมา1ครับผมนี่แบบซึ้งใจเลยคือแบบอย่างน้อยก็ได้นะอะไรเงี้ยโอเคแล้วตรงนี้ก็เป็น bastion นะครับกลับไปสำรวจแล้วกันไงวะซอมบี้ตอนนี้เรามีดาบเทพแล้วฮะพวก undead นี่แบบไม่รอดอ่ะอู้นี่โอ้โห monster มันแบบเยอะขนาดนี้เลยเหรอมันเยอะจังอ่ะโอ้โหตกมาตรงนี้ด้วยครับแต่เดี๋ยวก่อนนะขอบล็อกทองตรงนี้หน่อยสิเอาละฮะนี่บล็อกทองที่เราไม่ได้ขุดตอนแรกนะครับมี4บล็อกแล้วฮะไปหนีขึ้นไปข้างบนดีกว่าปึ๊บโอเคโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วกันครับเอาล่ะมาขึ้นมาได้แล้วนะครับตอนคืนพอดีเลยเหรอนอนก่อนดีไหมนะโอเคขอปล้นสักหลังหนึ่งแล้วกันครับว่าจะนอนก่อนปึ๊บขอนอนหน่อยนะเพื่อนยังไงไปตอนเช้าก็ดีที่สุดแล้วครับปึ๊บแล้วก็มีของอะไรไหม ขนมปังเหรอเอามาก็ได้ผมว่าตอนนี้เนี่ยเราพร้อมแล้วนะครับผมที่จะสำรวจEnd City นี้นะครับเราต้องไปพิชิตมันให้ได้เอาล่ะมานี่ <laughs> เจาะเข้ามาตรงนี้แล้วกันก็มาดิวะ shulker ตอนนี้เราสู้เองได้แล้วอุ้ยเดี๋ยวบินอีกแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าช่วยให้เราขึ้นไปเร็วขึ้นแล้วกันนะเอาล่ะแล้วผมก็มาถึงจุดนี้ได้แล้วครับผมต้องได้ของอะไรบ้างแล้วแหละมาปึ๊บ กางเกงอันนี้ไม่ค่อยน่าใส่เท่าไหร่แฮะอันนี้ล่ะเฮ้ยรองเท้าอ่ะแล้วก็ที่ขุดนะครับผมเอามาก่อนแล้วกันเอาล่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมไปตรงอื่นต่อแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นมีปราสาท jungle ด้วยครับผม <laughs> มีไปทั่วจริงๆนะเนี่ยพวก dungeon เนี่ยเอาล่ะมาผมอีกจุดหนึ่งครับไหนดูซิมีอะไรมีเหล็กเหรอดาบวิ sharpness IV ครับธรรมดาที่ไหนเนี่ยอันเนี้ยวิกางเกงก็ดี <laughs> ดีไปหมดเลยนะฮะโอ้หมวก Unbreaking ก็ใช้ได้อยู่นะเปลี่ยนใส่เลยแล้วกันทีนี้เราก็จะไปจุดอื่นต่อนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นมีเรือด้วยนี่ว่าไปที่เรือดีกว่าไหมเอาล่ะเหมือนมีคนช่วย boost ให้มาแล้วนะครับผม <laughs> ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันแหละนะฮะน่าจะมี elytra ใช่ไหมเราจะได้บินได้ครับวันนี้เอาล่ะแล้วก็ผมเอ้ยเดี๋ยวมันลงไม่ได้นะตอนเนี้ยเดี๋ยวงานเข้าละเออว่ะนี่ขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับได้อยู่ได้อยู่แล้วก็เปลี่ยนใส่กางเกงหน่อยโอ้ยบินอีกแล้วบุกเข้าไปตรงนี้เลยครับปึ๊บมามีอะไรครับโอ้โหรู้สึกของเยอะอะเพชรมาเฮ้ยเดี๋ยวลืม shulker ตัวนี้ตายซะ เรียบร้อยครับผมมาแล้วก็ตรงนี้ก็มีของเยอะเหมือนกันนะโอ้โหดูหมวกดิเกราะตรงตัวก็ไม่ธรรมดาเลยนะฮะโอเคเสร็จแล้วก็ปล้น elytra ผมนี่ทีนี้ก็จะได้แบบล่อนได้สักทีนะฮะแล้วก็มีขวดยา <laughs> เอามากินซะหน่อยจังหวะนี้เราล่อนไปตรงไหนต่อดีวะเนี่ย ล่อนลงไปก่อนแล้วกันเนาะ ผมว่าผมลองไปที่อื่นในไกลดูมั่งดีกว่านะครับผมเอาละฮะ <laughs> End City จุดต่อไปครับผมอลังการจริงๆแต่เสียดายฮะไม่มีพลุอะไม่งั้นก็แบบว่าพุ่งแล้วฮะเอ้ยตรงนั้นนี่อะไรอะเรือหรือเปล่าเฮ้ยเรือจริงด้วยครับผมว่าเราน่าจะได้ของมาทำพลุอยู่นะไหนดูซิฟืบ <laughs> มีให้ล่าสมบัติด้วยนะครับแต่ผมเอาเป็นกระดาษมานะครับผมซึ่งมันใช้กระดาษกับดินปืนครับปะไอ้พลุเนี่ยแสดงว่าผมต้องหาพีระมิดด้วยนะครับผมมาอันต่อไปซิโอ้โห แร่ครับแร่แบบแน่นอ่ะเอาละฮะขอสำรวจหน่อยละกันนะ ไหนมี shulker ป่าวะผมอยากบินขึ้นมาเลยอะจัดมาได้ shulker <laughs> ฟืบบูนขึ้นไปครับผมจะได้ไม่ต้องต่อบล็อกนะไหนดูซิมีของอะไรเปล่าฟืบอู้ของดีอีกแล้วครับแต่ส่วนใหญ่มันจะชอบติดไอสถานะอะไรพวกนี้เนาะเฮ้ยแต่ที่ขุดอันนี้เอามาก่อนเดี๋ยวอู้ตรงนี้ก็ protection ครับผม protection อีกแล้วเอาล่ะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมบินไปทะเลทรายดีกว่านะครับผมพีระมิดกำลังเรียกหาผมเอาล่ะเจอเป็นหมู่บ้านนะครับผมส่วนพีระมิดนี่ยังไม่เจอนะเอ้ยเดี๋ยวดิพีระมิดอยู่ตรงนี้ไงโอ้โหอยู่ข้างหมู่บ้านเลยนะครับมันจะสุดยอดขนาดเนี้ยอู้แล้วก็ตรงนั้นแมนชั่นเหรอ สุดยอดนะครับขอไปปล้นของก่อนเลยละกันมาไปครับผม TNT <laughs> นะครับผมว่าของผมมันแบบเยอะวุ่นวายมากเลยอะวู้แอปเปิลทอง enchant ครับเอาล่ะมาขึ้นมานะครับยังไงต่อดีสินอนดีกว่าไหม <laughs> นอนครับผมให้มันเป็นตอนเช้าก่อนนะจัดไปลุงขอปล้นเตียงหน่อยลุงบอกเออาก็มาปล้นเตียงกันตลอดเลยนะฮะแล้วก็นี่เสบียงของเราครับเอาล่ะขอเหล็กฟรีหน่อยดีไหมเนี่ย <laughs> น่าจะดีนะมาขอเหล็กฟรีหน่อยแล้วกัน อู้เดี๋ยวโอ้โหโดนตบกระเด็นเลย <laughs> ใจเย็นใจเย็นเอาล่ะประมาณนี้ครับผมมาทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะเอาเหล็กฟรีมาใช้หน่อยส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ย มาทำไมเอ่ยมาทำไมเออว่ะมี emerald นี่ว่ะแลกอะไรได้เปล่านะไหนตัวไหนมีอาชีพเปล่าฟืบตัวนี้ไม่มีอะไรฮะเอาอาหารมาแลกไม่ค่อยมีตัวไหนเหมาะจะ trade เลยนะครับก็เดี๋ยวปล้นเตียงกันหน่อยดีกว่ามาเอาไประเบิดเล่นนะครับผม <laughs> แต่อาจจะไม่ต้องเยอะนะรอบเนี้ยเอาแค่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันของเต็มแล้วเออว่ะเราค้าพูดเลยได้ปะฟืบแบบนี้ครับผมอ่ะตอนนี้ได้มาอยู่27นะครับพอได้อยู่แหละพอได้อยู่ <laughs> ไปที่ไหนต่อดีนะ ไปแมนชั่นละกันนะครับผมเอาประกันชีวิตหน่อยเอาล่ะมาพร้อมครับผมบุกเข้าไปเลยมาดิมาดิเอาตัวนี้ออกมาก่อนแล้วกันนะฮะจัดไปมาตัวต่อไป Evoker ก็มาดิวะเอาโทเทมมานะ เรียบร้อยเดี๋ยวของผมเต็มอีกแล้วนะฮะของเต็มเก่งนะครับผม <laughs> ของอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นเผื่ออันเดียวพอป่าวะคุณผู้ชมโทเทมเนี่ยน่าจะพอแหละมั้งครับผม <laughs> พกไว้อันเดียวก็พอแล้วกันมาหนีออกมาครับผมเราจะต้องไปหาของต่อนะอุ้ยลืมวิหารใน jungle งั้นเหรอมันจะมีของดีป่าวะไม่ลองก็ไม่รู้นะฮะมาปล้นเลยแล้วกันปึ๊บ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนี่หวะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรวะเนี่ยมีหมู่บ้านนะครับผม End City แล้วก็แบบมีพีระมิดด้วยนะครับแล้วก็บ้านนี้ด้วยโอ้โหอะไรมันจะรวมมิตรขนาดนี้เนี่ยของเยอะเกินไปแล้วปล้นไม่ถูกเลย ว่าไงหนูว่าไงจ๊ะตายซะเถอะเรียบร้อยฮะมาโอ้โหเพชรผมเริ่มเยอะแล้วนะครับผมกางเกงนี่ก็เหมือนกันเป๊ะเลยนี่หว่าเฮ้ยกางเกงแบบเอามารวมเป็น protection สีก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยคือแบบว่ามันมีให้ปล้นเยอะมากเลยครับ <laughs> ผมน่าจะตัดใส่คลิปไม่หมดนะเพราะแบบมันเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ Nether Fortress งั้นเหรอมันจะมี spawner base ไหมอ่ะผมว่าเดี๋ยวไปนึงคาโปรก่อนต้องลองสำรวจแล้วครับเอาล่ะมาประมาณนี้ก่อนแล้วกันบินหาซี spawner base นี่ไงมีอยู่ครับผมเฮ้ยแต่ว่าเวลานี้เหมือนมันจะไม่เกิดใช่ปะน่าจะใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหาปล้นของดีป่าวะ base นี่น่าจะต้องรอเป็นตอนกลางคืนเอาครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องไปที่ Nether นะ เพราะแบบเราต้องไปแลกหา Ender Pearl ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องปล้นอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะครับผมไปเปิดไม่ติดไหมเนี่ยอ๋อโอเค มันแบบว่าเหมือนแบบ lag นิดนึงอะนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย <laughs> มันคืออะไรอะคุณผู้ชม ผมว่ามันน่าจะต้องมีอะไรโดนฝังอยู่แน่เลย อ๋อไอประตูนี้ใช่ไหมช่างมันแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวพีระมิดเหรอ <laughs> พีระมิดโดนฝังแก้วฮะทำไมโดนฝังแบบนี้ล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเจาะเข้าไปเองนะไปครับผมเราต้องปล้นของให้ถึงที่สุด เอาล่ะเดี๋ยวผมครับของกินของผมหน่อยละกันนะครับ รู้สึกยังไม่มีอะไรกินเลย มาขนมปังของข้า เฮ้ยผมสัมผัสได้นี่ครับผม มีตัวกำลังมาทำร้าย เอ้ยเดี๋ยวดิ ของก็เต็มอะไรวะเนี่ยไม่น่าพกของเยอะเลย อันเนี้ยอันนี้โยนทิ้งไป อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน ประมาณนี้น่าจะเหลือเฟือนะครับ ต่อไปก็ล่า blaze หน่อยไหมเออ ผมว่าผมต้อง ใส่เกราะแล้วรู้สึกใกล้ตายไงไม่รู้ เฮ้ย ผมว่าเราตีบวกของกันหน่อยไหม แต่ผมไม่รู้จะตีบวกได้เยอะป่ะนะ อย่างแรกเลยก็ anvil นะครับ มา เอาเป็นอะไรก่อนดีอะดาบไหมปึ๊บใส่เป็นดาบติดไฟเหรอ โอ้ shit ใช้เวลอย่างเยอะเลย ไม่น่าไหวแล้วรวมมันเนี่ย อันนี้ก็เวล10เวล10โอ้ <laughs> เวลน้อยอยู่เลยอะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ต้องล่า blaze แล้วครับ ไหนซิเจ้า blaze นายอยู่ไหน นี่ไง มาดิขาผมก็มาดิ เฮ้ยช้าเออ สู้ที่นี่แบบรู้สึกง่ายฮะ เอาสักกี่แท่งดีนะ ถ้าเอาตามสไตล์ผมก็ผมน่าจะเอา8นะครับผม เป็นเลขที่แบบกำลังดีอะนะฮะ ก็มาเดบวกกับชุดเกราะมีกันไฟนี่แบบโอ้โหผมสบายเลยอะ เอาล่ะมา8แท่งแบบชิวๆครับ <laughs> จังหวะนี้ก็เดี๋ยวผมว่าเราไป Nether กันเลยดีกว่าไหมเออ น่าจะดีนะ น่าจะดีมา ไป Nether เลยแล้วกันครับเฟิร์ไป เรียบร้อย ต่อไปก็ไฟแช็ก ผมอยู่ไหนวะ นี่ผมทิ้งไฟแช็กตัวเองไปเหรอ อ๋อ ไฟแช็กผมอาจจะหายไปก็ได้นะครับ ในตอนแรกเนี่ย ที่แบบผมตกมาตายอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น หา gravel แป๊บ บินหาดีครับจังหวะนี้ เอ้ย ตรงนี้น่าจะมีนะปึ๊บ ยังไง เจอแล้ว ขอหน่อยนะครับ เอาล่ะ มา ได้แล้วนะครับ Flint and Steel ไป <laughs> let's go กลับไปจุดเดิมครับ ตรงไหนวะ โอเค ตรงนี้จดเลย จังหวะเนี้ยบินหาเลยครับ ไม่ได้เล่นแบบว่ามี elytra นานแล้วนะเนี่ย มาบินหาเลย น่าจะอยู่ไม่ไกลหรอกนะแบบพวก bastion อะไรเงี้ย เอาล่ะ เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีพีระมิดใน Nether ด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แต่ผมว่าแลกตรงนี้ก็ได้นะครับผมมี piglin อยู่ แบบไม่จำเป็นต้องหาไอ้ bastion เสมอไปนะฮะ ขุดหลุมให้มันแล้วก็ไปลงไปแลกเลยนะ โอเค ทำดีนี่หว่า เฮ้ย ดูดิ พีระมิดในNether นะครับ โคตรเฟี้ยว แล้วถ้าเป็นแบบว่าไม้นี่คือโดนเผาเลยปะเนี่ย โอเคมา เพราะผมโยนไปสักชุดหนึ่งเนี่ยแล้วผม แล้วก็รอเลย เฮ้ย ระหว่างนี้ผมขอไปสำรวจพีระมิดหน่อยละกันนะครับ เฮ้ย เท่ว่ะพีระมิดในNether นะ โอ้ไม่เคยมีมาก่อน เออไป ลงไปนะครับ TNT ตอนนี้ผมก็ 36 แล้วนะ เฮ้ย ใช้ได้อยู่ แล้วก็นี่โอ้โหแอปเปิลทอง enchant อันที่ 2 เอาล่ะ แล้วก็ได้ทองติดกลับบ้านนิดหน่อยนะครับผม ไป บินออกไปดีกว่าเอาไปให้เจ้า piglin ของเรานะครับ อยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยเออฝั่งนี้เปล่าวะ โอเค ใช่ <laughs> ผมยึดเป็นจุดนี้จุดหลักนี่แหละ ง่ายดี เอาล่ะ ผมว่าผมน่าจะรวมของได้แล้วเปล่าวะ กางเกง 2 อันเนี้ยปึ๊บ นี่ไงเวล10นะครับผม คือไฟ protection เนี่ยผมมีตรงหมวกแล้วอ่ะ ก็เลยแบบอยากใส่เป็นprotection ปกตินะครับปึ๊บนี่ไง Ender Pearl ได้มาละ 3 อันงั้นเหรอ อีก <laughs> เส้นทางอีกยาวไกล เฮ้ย เดี๋ยวมาเพิ่มหมอเฮ้ย ลงไปเลย <laughs> จังหวะเนี้ยจะได้เร็วๆ มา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  come on man ลงไปลงไป นั่นแหละลงไปลงไปเรียบร้อยเอาล่ะมาไหนลองลงมาดูซิของเป็นไงบ้างนะครับ Ender Pearl นี่ยังไม่ได้เพิ่มเลยเหรอเอาล่ะมา15แล้วนะครับจริงๆก็น่าจะพอแหละนะครับผมก็รอมาสักพักแล้วเดี๋ยวเราบินเล่นอีกสักหน่อยไหมแบบอยากลองดูเผื่อมันจะมีอะไร spawn อีกนะครับเอาล่ะเจอเป็น bastion แฮะสำรวจดีไหมเฮ้ยแต่สำรวจก็ดีเหมือนกันนะงั้นนะแวะสักหน่อยละกันนะครับเจาะเข้าไปเลยปึ๊บโอเคมาเจอทางขึ้นแล้วนะครับเอาล่ะว่าไง piglin ใจเย็นเด้อเราแค่มาปล้นของเองอะมาปล้นของแค่นี้ไม่ต้องทำร้ายกันก็ได้นี่นะใช่ไหม <laughs> ไม่น่าใช่กับไอ้พวกนี้นะครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหโหดจัดโหดจัดเฮ้ยไม่ได้การแล้วว่ะปึ๊บเนี่ยผมเทคนิคในตำนานเพชรฟูช่วยชีวิตครับ บางคนอาจจะบอกว่าผมโกงนะครับแต่เดี๋ยวมันเสียเวลาไงนะอุตส่าห์ฟาร์มของมาตั้งนานเนี่ย แต่จริงผมคิดว่าเราน่าจะไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มแล้วหรือเปล่านะฮะเพราะว่าแบบผมคิดว่าของเราเนี่ยตอนนี้ผมก็พอใจแล้วนะ หรือว่าเรากลับเลยดีวะ กลับเลยแล้วกันฮะ วางเข้าไปแป๊บนึงนะปรับเป็น easy แล้วกันมากลับโลกเดิมกันเลยดีกว่านะครับเพราะเราพร้อมแล้วแหละเฟิบวางเข้าไปครับจุดครับส่วนดาบก็เอาเป็นดาบเหล็กนี่แหละเนาะ บางทีเราก็แบบ <laughs> ไม่จำเป็นต้องของโหดเสมอไปนะครับผมแล้วก็จบเกมได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยว <laughs> ตรงนั้นมันอะไรเนี่ยเหมือนว่าเป็นศูนย์รวม monster เลยครับโคตรเยอะอย่าไปยุ่งดีกว่าตอนนี้เนี่ยดาบสมัยนี้ผมก็ไม่ต้องใช้แล้วนะฮะโยนไปเลยแล้วกันส่วนเพชรนี่ก็มันเยอะเหลือเกินนะผมควรทำยังไงกับมันดีคือแบบถ้าผมเจอหนังสือแบบเอามา enchant กับกรอบเพชรก็ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยยังแล้วกันเดี๋ยวเรามา craft Eye of Ender เลยแล้วกันนะครับผมเอาเป็นเท่าไหร่ก่อนเดี๋ยว10แล้วกันนะครับผมเอามาแค่10ก่อนนะครับจังหวะนี้ก็เปลี่ยนใส่ elytra นะครับไปทางไหนวะ ทางนี้นะครับมาตัวพร้อมใจพร้อมนะครับผมบินไปเลยละกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวบินไม่ขึ้นโอเคได้ละระหว่างทางนี้แบบมีแบบล่อตาล่อใจเต็มเลยนะแต่แบบตอนนี้ผมคิดว่าผมพอใจตัวเองแล้วนะฮะเราคงไม่ต้องฟาร์มอะไรแล้วหล่ะมั้ง <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะฟาร์มเยอะๆเลยเนี่ยก็ไปเล่น ในโลกของตัวเองได้นะครับผมสำหรับผมเนี่ยพอละเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกลับหลังแล้วเหรอ เฮ้ยบินมาเพลินๆแป๊บเดียวนี่กลับหลังแล้วนะครับปกติเนี่ยผมบินไปประมาณแบบ5-10 นาทีนะครับอันนี้แบบแป๊บเดียวก็ถึงแล้วอ่ะเอาเป็นว่าบินข้ามมาอีกลูกเลยแล้วกันภูเขาเนี่ยเป็นตรงนี้ครับผมปึ๊บไปทางนี้เฮ้ยแต่ผมโชคดีนะโยนมาตั้งหลายรอบยังไม่แตกเลยแล้วถ้าเป็นตรงนี้ล่ะฟืบยังไปอยู่นะเอาล่ะมางั้นผมมาตรง biome plains เลยดีไหมมันอาจจะอยู่แถวตรงนี้ก็ได้ มาโหซอมบี้เต็มเลยอะซอมบี้ลุมล้อมเต็มเลยฟืบไปทางนี้ครับผมน่าจะมี stronghold โผล่มาบ้างนะด้านบนเนี่ยยังไม่เห็น stronghold โผล่มาเลยโหเดี๋ยวนะแถวนี้มันดง monster เหลือเกินนะครับอะไรวะเนี่ยผมควรจะนอนให้มันเป็นตอนเช้าดีกว่ามั้งไม่ไหวแล้วโอ้โหโดนลุมกระทืบขนาดนี้นอนหนีจากความเป็นจริงที่โหดร้ายไม่อยู่แล้วเช้าดิเช้าดิเฮ้ยไอ้เขียวมาแล้วเนี่ย ยังไงดีสิ โดดหลบมาแบบอ่ะให้ระเบิดเลยให้ระเบิดเลยปึ๊บโอเคมาไปทางไหนต่อครับทางนี้เหรอ monster มันเยอะเหลือเกินเมื่อไหร่จะเจอเนี่ยตอนแรกก็เหมือนจะเจอเร็วๆอยู่เหมือนกันนะสักพักแบบผมหาวนไปเรื่อยๆเลยฮะโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห Wither ใจเย็นโอ้โดนจนได้ไปทางไหนวะทางนี้เหรอถึงสักทีจะได้ไหมเฮ้ยโอ้โหตัวนั้นมันยังไงกันเนี่ยตรงนี้ได้เปล่า ฟืบเฮ้ยผมว่ามันวนแล้วแหละแสดงว่าน่าจะเป็นประมาณตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะต้องเสี่ยงดวงแล้วเอ้ยอีกแล้ว โอเคไม่รู้แล้วอะขุดตรงนี้เลยแล้วกันไปไปมันต้องไปถึงแหละ เอาวะช็อตนี้ไม่เจอครับผมเก่งจุดผิดละเฮ้ยเซ็งเลยขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ มันควรจะเป็นตรงไหนดีอะไหนโยนใหม่ดิฟืบไปทางนี้เหรอฮะไหนโยนใหม่ดิฟืบ มันลงตรงนี้เหรอลงตรงนี้แต่มันก็ใกล้จุดเมื่อกี้เลยนะ <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้ตรงนี้ใช่ไหมขุดตรงนี้ก็ได้วะ โอ้โหผมว่ามันอยู่เฉียดนิดเดียวอะนะครับผมทำไมโชคร้ายอย่างนี้ล่ะอยู่ตรงไหนกันนะอยู่ห้องไหนกันนะเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้แบบทางมันแบบว่าพังๆแบบเนี้ยผมเจอมาเยอะแล้วครับมันต้องใช่เฮ้ยนี่มันห้องหนังสือห้องสมุดใช่ไหม เออว่ะมีอะไรมา enchant ปะปึ๊บโอ้โหเยอะอะ <laughs> เยอะจริงๆเฮ้ยประเด็นมี power IV ด้วยว่ะแล้วผมไม่ได้ craft ธนูแฮะ จะ craft ดีป่าวะเดี๋ยวขอดูตรงนี้ด้วยนะครับปึ๊บอ้าวไม่มีอะไรเฮ้ยแต่ผมมีเวลไม่พอที่จะตีบวกอะไรด้วยนะเนี่ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน น่าจะต้องไล่ตบ monster แล้วแต่ตอนแรกเนี่ยผมกะจะเอาเนี่ยยิงใช้อันนี้ยิงก็พอครับผม crossbow เนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ bye bye แล้วกันนะครับผมยังไม่ใช้วันนี้แล้วกันเอ้ยเดี๋ยวแต่เมื่อกี้มันมี piercing ด้วยนะเออว่ะเอามาตีบอก crossbow ก็ได้นี่หว่า เอาล่ะโอ้แล้วเนี่ยมันมีห้องแถวนี้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเจอเพชรด้วยครับโอ้โหแต่เพชรนี่แบบเจอทำไมอ่ะผมแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะโอ้แย่จริงมาเจอตอนที่แบบเราไม่ต้องการนะฮะไหนดูดิใช้เวลเท่าไหร่หน้าไม้นี้ใช่ปะเวล4เหรอเอ้ยได้อยู่นะหาตบ monster นิดนึงก็น่าจะได้แล้วนะอุ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผมว่ามันดูอลังการว่ะ <laughs> บ่ออลังการนะครับผมโอ้นี่เจอเพชรอีกแล้วเจอเยอะจังเลยอ่ะโอ้โหแล้วแบบ <laughs> ถ้าผมเจอเพชรใน challenge อื่นที่แบบมันลำบากกว่านี้คงจะดีนะเอาล่ะกลับไปหาที่stronghold ดีกว่านะครับผมน่าเจอมอนเยอะกว่าเอาล่ะมาเวล4แล้วนะครับ ตีบวกเลยนะอ๋อ crossbow ใช่ไหมปึ๊บจัดไปนะครับ <laughs> ต่อไปก็หาห้องแล้วนะแต่แบบวิปีกเราก็ใกล้พังเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะพอแบบว่าผ่านพ้นไปได้อยู่นะผมว่าทางนี้มันต้องใช่หรือเปล่าวะเนี่ยทางมันดูลำบากจัดโอ้โห <laughs> น่ากลัว ปึ๊บอ้าวเฮ้ยเจอเฉยเจอก็เจอแบบงงๆเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย มาทิ้งของกันดีกว่านะครับผมว่าเดี๋ยวเราจะต้อง craft พลุเพิ่มหน่อยจัดมาเอาเท่าไหร่ดีเอาประมาณนี้แหละ เสร็จ <laughs> แล้วตรงนี้ก็โยนไปเลยครับเพชรนี่ก็ผมเลือกที่จะใส่เป็น protection มากกว่าแล้วกันนะครับผมปึ๊บโยนเพชรไปบ๊ายบาย <laughs> นอนเตียงหนึ่งนะครับ save ไว้เผื่อแบบเหตุฉุกเฉินนะ แล้วก็ ประตูใช่ประตูเอาไป <laughs> ไหนลองดูซิตรงนี้ผมวางพอหรือเปล่าวางเข้าไปนะครับจังหวะนี้โอ้โหมันแถมมาให้นิดเดียวเองว่ะโคตรแย่5อันนี่พอดีเลยวะเนี่ยปึ๊บ1 2 3 4อ้าวเฮ้ยโอ้โหไม่น่าขาไปอันหนึ่งเลยแต่ไม่เป็นไรผมบินได้นี่หว่านะครับผมเดี๋ยวบินไปไล่ยิงเอาเลยจังหวะนี้คิดว่าก็พร้อมอยู่นะครับถือไว้ <laughs> เดี๋ยวได้ตายนะผมนี่ก็พลาดบ่อยเหมือนกันเฮ้ยวันนี้ไม่มีถังน้ำว่ะอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับลุยเลยละกันนี่ TNT ก็มีพร้อมเตียงก็มี1นะครับพร้อมสุดๆขุดไปเลยละกันว่ะแล้วมันจะมี spawn dungeon อื่นเพิ่มอีกปะเนี่ย <laughs> ไม่มีใช่ไหมตอนนี้เนี่ยโอเคยังไม่มีนะครับเผื่อแบบเปิดมาใช่ไหมแบบมีพีระมิดตรงข้างตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยตอนนี้เอาไปว่าบินทำลายก่อนเลยละกันนะครับใส่ลูกธนูและยิงเข้าไปเอ้าไม่โดนว่ะปะนึงมันไม่เหมือนกับธนูนะครับผมอาจจะเล็งยากนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงตรงกลาง <laughs> มีสิ่งแปลกปลอมครับผมแต่ช่างมันก่อนแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ยิง crossbow ด้วยนะแต่แบบโอเคพอได้อยู่นะฟืบเล็งและยิงเข้าไปนะครับตอนนี้ผมต้องไล่เก็บพวกนี้ให้หมดก่อนฟืบ โดนหรือเปล่าไม่โดนว่ะไล่เก็บแบบที่มันไม่มีเกราะป้องกันนะครับโดนหรือเปล่านะฟืบนี่ <laughs> ระยะแบบไม่ถนัดเลยเอาใหม่ระยะเนี้ยต้องได้แล้วแหละมา อันต่อไปผมยัดเข้าไปอ้าวเฮ้ยพลาดตอนนี้น่าจะได้นะโอเคเอาใหม่แก้ตัวแก้ตัวฟืบไม่โดนอีกแล้ว <laughs> โอ้ไขหน้าจังเลยครับคุณผู้ชมอู้ใจเย็นใจเย็นแบบนี้ต้องโดนแล้วแหละ ซัดแอปเปิลทองไปหนึ่งนะครับผม เผื่อตายอะไรเงี้ยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ยิงเหรอใกล้ๆเลยเตี้ยมากด้วย <laughs> โอเคเหลืออีก2นะครับผมว่าสงสัยว่ามีของอะไรเปล่าวะปึ๊บอ๋อไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เล็งเข้าไปตรงนี้แล้วน่าจะโดนอยู่นะนี่โหอย่างแม่นนะครับเอาละไอ้หนูนี่ก็บินไปรอแล้วครับโหรีบจังเลยอ่ะยิงไม่หมดเลยเล็งไว้ตรงนี้ปึ๊บโอเคเฮ้ยผมว่า crossbow นี่ยิงง่ายกว่านะแบบไอ้ที่มันเป็นเสาเนี่ยเดี๋ยวผมคิดไปเองวะจังหวะนี้เอาอะไรยัดก่อนดีวะเตียงไหมมีหนึ่งเตียงพอดีไง <laughs> นะครับผมเอาเตียงยัดก่อนละกันโหนี่ปีกเกือบพังพอดีเลยครับถือว่าใช้คุ้มอยู่ก็มาดิไอ้หนูเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับผมมาพร้อมที่จะวางเตียงแล้วนะครับนี่เต็มที่เต็มที่มาตรงไหนก็มา พร้อมวางเตียงแล้วเฮ้ยมาแล้วว่ะ come on man เอาล่ะน้องลงมาเรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้ก็ วางเตียงนะครับบึ้มไปโอ้โห บินได้ครับมา เอา crossbow ยัดซะหน่อยแล้วกันเฮ้ยไม่เอาด้วยยิงไม่ค่อยแม่นนะครับดูดิยิงไม่โดนเลยผมว่าผมน่าจะต้องไปตบที่หัวซะหน่อยสั่งสอนนะครับให้รู้ว่าใครมันแจ๋วให้รู้ว่าใครมันเจ๋งสุดในถิ่นนี้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บตายแน่เลยเอาใหม่เอาใหม่นี่แล้วกัน TNT เนี่ยยัดหน้าไปเลยว่าไงไอ้หนูซะหน่อยไหมอ่ะลูกเดียวพอครับผมน่าจะรู้เรื่องอยู่นะไหนดูซิหนึ่งลูกเป็นไงตุ้มโอ้โหเอาเรื่องอยู่ครับถือว่าแบบสะดุ้งอ่ะพอสะดุ้งอยู่ผมว่าเราจะต้องเอาอันนี้มากินบ้างแล้วนะครับผมอุ้ยแต่ปีกใกล้แล้วนะ <laughs> ปีกใกล้พังแล้วเฮ้ยจังหวะเนี้ยไล่บินหน่อยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเอ้ยเดี๋ยวน้องเขาวนมาเร็วจังเลยอ่ะหรือว่าคิดถึงกันหรือเปล่านะวนมาเร็วขนาดนี้ เฮ้ยแต่ไหนๆแล้วผมขอตบหน่อยแล้วกันไม่ได้ตบนานก็มาดิวะโอ้ยบินบินบิน ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเขินกันดิมาตบแค่นี้เองนี่เอาไปจัดเข้าไปครับอู้ การที่ผมกระโดดด้วยค่อนข้างจะแย่หน่อยนะผมว่าระเบิดไปเลยดีกว่าโอ้ย ไม่ไหวแล้วว่ะอะไรวะเนี่ย กินอันนี้ก่อนกินอันนี้ก่อนปึ๊บแล้วก็พรุขอบินหน่อยขอบินหน่อยว่าจะหนี Enderman มันไล่ตบผม Enderman มันโหดร้ายใช่ไหม Ender Dragon Enderman มันโหดร้ายใช่ไหม นี่เอาเข้าไปครับผม โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะตบมันเลยแล้วกันนะ ช็อตนี้ขอจัดTNT อลังการสักชุดหนึ่งแล้วกัน โอเคเอาประมาณนี้ก่อนโอ้ยอีกแล้วล่ะ อะไรเนี่ยใส่เกราะเลยแล้วกันครับไม่ไหวแล้วนะ อะไรฮะอะไรหาเรื่องกันเหรอเฮ้ยเอาล่ะน้องเขาบินวนมาแล้วครับจังหวะนี้ก็ยิงไปหาก่อนแล้วกัน มาดิครับก็มาดิครับโดนไปครับจังหวะนี้ผมว่าจุดเลยดีกว่านะครับ ก็มาดิก็มาดิไหนดูดิมันจะได้ผลดีแค่ไหนกันเชียวฟืบจัดไปผมอุ้ยบินหนีเลยนะฮะ บินหนีทำไมบินหนีทำไมนี่บินหนีก็ยิงอัดไปดิครับก็โดนไปดิครับเจ็บนะเฮ้ยผมว่าผมยิง crossbow แม่นเหมือนกันนะเนี่ยหรือมันยิงไม่ยากอยู่แล้วนะ <laughs> ไป ลงมาเด้ลงมาเด้เฮ้ยใกล้ตายแล้วนะ เฮ้ยจังหวะนี้ผมว่าซัดลูกสุดท้ายเลยแอปเปิลทอง enchant นะครับลงมาดิเพื่อนเฮ้ยจังหวะนี้ผมว่า TNT ผมว่าต้องใส่หมดแล้วว่ะไม่งั้นจะเสียดายนะ ใช้ไม่หมดก็แบบเสียดายอ่ะเอาให้หมดเลยแล้วกันหุ้ยเจ็บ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 ออกมาก่อนออกมาก่อน โอ้ยโอ้ยกลิ่นปากนี่มันรุนแรงจริงว่ะคุณผู้ชม damage ค่อนข้างจัดจ้านเลยฮะกลิ่นปากเนี่ยทำไมกลิ่นปากเองโหดอย่างนี้ไม่แปรงฟันบ้างเหรอ จุดครับผมจุดไป แล้วก็รอชมผลงานนะครับ ไหนดูซิมันจะเป็นยังไงนี่เรียบร้อยครับผม <laughs> ไปสู่สุคตินะครับแต่แบบโอ๊ยโดนลุมโคตรเยอะไม่เอาอะไรเนี่ยทำไมผมต้องโดนลุมเยอะขนาดนี้แอปเปิลทองก่อนโอ้โหโอ้โหไม่ไหวแล้วว่ะหนีกลับครับหนีกลับ <laughs> โดนลุมโอ้โหเต็มเลยไม่ไหวแล้วกลับดีกว่าเอาเฮ้ยตกเอ้ย กลับดิวะเฮ้ยผมบินไม่ขึ้นว่ะปะนึงทำไมผมบินไม่ขึ้นเกิดอะไรขึ้นช่างมันกลับเลยแล้วกันปึ๊บเอาล่ะนะครับผมก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้นะครับผมเดี๋ยวลิงก์โหลดเนี่ยจะใส่ไว้ใต้คลิปเลยนะครับและก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ